วันนี้เรามาอยู่ในงานนะครับ เปิดตัว Samsung นะครับผลิตภัณฑ์ใหม่เป็นจอใหม่นะครับของ Samsung บอกได้เลยนะครับ สายเกมเมอร์ สายทำงานสายกราฟิกทั้งหลายแหล่นะครับ ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงเลย สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมอ่าน Gaming Gear Thailand นะครับวันนี้เรามาอยู่ในงานนะครับเปิดตัว Samsung นะครับผลิตภัณฑ์ใหม่เป็นจอใหม่นะครับของ Samsung บอกได้เลยนะครับสายเกมเมอร์สายทำงานสายกราฟิกทั้งหลายแหล่นะครับไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้เราไปลงทะเบียนกันเลยดีกว่าครับผมไปที่โต๊ะลงทะเบียนกันนะครับ เนี่ยเรามาถึงโต๊ะลงทะเบียนกันแล้วนะครับ ต่อจากนี้ก็จะมีการลงทะเบียนเนาะ ใครที่มาร่วมงานนะครับ ต้องลงทะเบียนก่อน เสร็จแล้วนะครับ จะมีอาหารให้รับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเครื่องดื่มทั้งหลายแหล่นะครับ แล้วอย่าลืมไปทำกระเป๋าด้วยนะ เขาจะมีกระเป๋าสวยๆแบบเราเพ้นลายเองอะเลือกลายเองได้ด้วยเท่ๆ เดี๋ยวผมจะไปทำนะครับ ไปดูกันว่าเป็นยังไง
แต่มี Southeast Asia สักประมาณ 18%ไม่น่าเชื่อเราโตอยู่มากกว่าใน Southeast Asia อีก สำหรับเกมเมอร์ทุกคนลื่นไหลไม่สะดุดมีโอกาสให้คุณชนะเกมนั้นๆ
นะเดี๋ยวเราไปดูกันครับสำหรับเจ้าตัวแรกนะครับผมสำหรับตัว Viewfinity ครับผมหน้าตาเป็นยังไง เป็นแบบนี้เลยนะครับ มี 2 รุ่น 2 แบบนะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับตัวนี้ที่เป็นตัวจอโค้งแบบนี้นะครับผมตัวนี้ความละเอียดเขาจะอยู่ที่ 2K ครับผม Refresh Rate จะอยู่ที่ 100 Hz นะครับส่วนตัวนี้ความละเอียด 4K ครับผม เป็นไงหน้าตาแบบนี้ อันนี้ความละเอียดเฮิร์ตอยู่ที่ 60 เฮิร์ตนะครับ ทั้ง 2 ตัวนะครับเหมาะสำหรับสายกราฟิกสายตัดต่อมากๆเลย เพราะเนื่องจากอะไร เนื่องจากค่าสีที่เขาให้มาตรงถึง 99.9% เลยนะครับ อย่างตัวนี้บอกได้เลยว่าเหมาะสำหรับสายตัดต่อนะ เพราะว่าจอด้วยความวายนะ แล้วเป็นจอโค้งพื้นที่ทำงานจะเยอะมากๆนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเอาไปทำแบบสายกราฟิกอะไรพวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ทั้งสองตัวสามารถใช้งานได้เหมือนกันครับผมเพราะด้วยค่าสีที่มันตรงถึง 99.9% กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เลยนะครับ Viewfinity นะครับผมใครสายทำงานก็อย่าลืมนะครับ สามารถไปดูได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันกับตัวถัดไปครับผม ตัวถัดไปเราน่าจะไปดูกับตัว Odyssey นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูตัวถัดไปกัน สายเกมเมอร์นะครับ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดตัวนี้เลยนะครับไปเราไปดูกัน เดี๋ยว มาตั้งแต่เมื่อไหร่
โอ้ยก็มาหลบอยู่สักพักแล้วล่ะ
โอ้โห มานั่งแอบนั่งเล่นเกม เป็นไง
จอดีเกิน นะ
จอ
ดูดิ ดูสีภาพดิ แล้วเป็นจอแบบ OLED คือสีนี่คือแบบชัดแจ๋วมากดูดิ
มันเป็น OLED
เออ ใช่เพราะปกติเนี่ยพี่
แล้วเฮิร์ตสูงด้วย
เออ พี่ก็เคยใช้ใช่ป่ะ ที่มันเป็นแบบ
ใช่
Full HD อ่ะ
เออ
1080คือแบบ เนี่ย มันจะไม่ได้อย่างนี้เลยนะ
ใช่ แล้วตัวนี้ภาพอย่างสด
เออ
ภาพสด เฮิร์ตก็เยอะ แล้วขนาดนิ้วกำลังพอดีด้วย
ใช่ พอดีแบบโอ้โหใส่
ดีทุกอย่าง
ใช่ดีทุกอย่างจริง
จริงๆมันมีอีกตัวนึงนะตัวข้างอ่ะ แต่ตอนนี้ติดเล่นเกมตัวนี้อยู่เลย
เออตัวข้าง เออ ต้องสละที่นั่ง
ลุกไม่ได้ ลุกไม่ได้ เดี๋ยวเราไปดูตัวข้างดีกว่า เพราะว่าตัวนี้อย่างที่บอกตัวนี้สเปคเขาเป็น 27 นิ้วใช่ป่ะ ตัวนี้เฮิร์ตอยู่ที่ 360 เฮิร์ตเป็น 2K ส่วนตัวนี้เป็น 4K 32 นิ้ว เฮิร์ตอยู่ที่ 240 เฮิร์ตแล้วก็ตัวนี้เขาจะเด่นเรื่องระบบ cooling ใช่ป่ะ ที่ในงานเขาจะพูดถึงเรื่องระบบ cooling ที่เป็นเส้น cooling ระบายความร้อนอ่ะเขาจะเด่นในเรื่องนี้แทบถ้าสัมผัสตัวหลังจอแทบจะไม่มีความร้อนเลย ความร้อนจะอยู่ที่ตรงที่เป็นไฟ LED อย่างเดียวเท่านั้นเลย เป็นไง ดีไซน์โฉบเฉี่ยวสวยงามทันสมัยนะ สายเกมเมอร์บอกเลยนะ ไม่ควรพลาดสำหรับเจ้าตัวนี้ Odyssey ไปเดี๋ยวเราไปดูตัวถัดไปกัน กับตัว Smart ไป มาตอนนี้นะครับเรามาอยู่กับเจ้าตัวนี้เลยนะครับ Smart Monitor นะ Smart Monitor มีดียังไง เขาทำหน้าที่เหมือนกับเป็นตัวเขาอ่ะ มันคือระหว่างกลางระหว่างตัว Monitor กับ Smart TV ใช่ป่ะ แล้วทำหน้าที่เหมือนกับเป็น hub ที่เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ในบ้านอ่ะที่ถ้าบ้านใครมีอุปกรณ์ Samsung อย่างพวกแอร์พวกทีวีตู้เย็นอะไรเงี้ยตัวนี้เขาจะสามารถ connect ได้หมดเลยนะครับ แล้วสามารถทำหน้าที่มอนิเตอร์ได้ ยกตัวอย่างอย่างพวกนักเรียนแพทย์อย่างเงี้ยเรามีตัวที่เป็น pad ใช่ป่ะเราสามารถทำงานใน pad ไปด้วย แล้วก็สามารถ เอาตัวจากนั่นอ่ะขึ้นจอด้วยเผื่อบางทีจอมันเล็กไปมองไม่เห็นอ้าวขึ้นจอไปเลย ประโยชน์ของเขามีเยอะมากมายเลยนะสำหรับเจ้าตัวนี้ Smart Monitor นะครับใครที่ต้องการใช้งานไปหาดูได้นะครับ ไปหาดูหาซื้อได้นะสนนราคาตอนนี้มันก็ไม่แพงนะพี่ราคาเท่าไหร่ครับผม
มีตั้งแต่ 12,990 แล้วก็ 7,990
มีตั้งแต่ 990 กับ 7,990 นะครับ ถือว่าราคาดีเลยนะครับสำหรับจอมอนิเตอร์ที่ฟังก์ชันครบแบบนี้นะครับผม ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ ตอนนี้น่าจะโปรโมชั่นเอ้ย product น่าจะ launch ไปแล้วใช่ไหมพี่ โอเค product launch วันนี้วันแรกวันที่ 13 นะครับ ใครสนใจหาซื้อได้เลยนะครับ ตามร้านค้าทั่วไปนะครับผมร้านค้าอุปกรณ์ทั่วไปครับผมไป อ่ะเมื่อกี้ใช่ป่ะ เห็นผมหันไปหาถามพี่คนนึงเรื่องราคาใช่ไหมเดี๋ยวเราอยู่กับพี่เขาแล้วถามพี่เขาเลยดีกว่า พี่ชื่ออะไรครับผม
ผมชื่อต้านะครับ เป็น Product Marketing สินค้ามอนิเตอร์ของ Samsung ครับ
ครับ อ๋อโอเค ผมมีคำถามมาถามพี่นิดนึงว่าอะไรอ่ะครับที่ทำให้ Samsung เลือกที่จะผลักดันจอโค้ง จนกลายเป็นจุดเด่นและจุดแข็งของแบรนด์ครับผม
ต้องเรียนอย่างนี้ครับ คือปกติจอโค้งเนี่ยเราเอามาใช้กับจอที่มีขนาดที่ใหญ่กว่าปกติ
ครับ
ซึ่งพอมาอยู่ในจอมอนิเตอร์เนี่ยสิ่งแรกคือเวลาผู้ใช้งานเนี่ยเขาต้องกวาดสายตาให้ดูทั่วจอถูกไหมถึงจะทำงานได้มีประสิทธิภาพ แต่พอจอมันใหญ่ถ้าทำเป็นจอแฟลตเฮ้ยการที่จะหันไปดูซ้ายดูขวา
ครับ
มันอาจเกิดการเมื่อยขึ้นมาพอมันโค้งปุ๊บเราก็จะลดอาการ
อืม
pain พวกนี้ลงก็หันคอน้อยลงไม่ต้องหันเยอะเหมือนเมื่อก่อน
เราไม่ต้องหันไป ครับ
ก็เลยเป็นที่มาประมาณนี้
อ๋อ โอเค ยังมีอีกคำถามครับ ยังมีอีกสองสามคำถามนิดนึง เวลาพี่ถ้าสมมติเป็นพี่อะเวลาพี่ไปซื้อจอ พี่จะดูอะไรเป็นอย่างแรก
หนึ่งต้องดูพื้นที่ของเราก่อนโต๊ะเรามีความลึกขนาดไหน
ครับ
ถ้าเป็นโต๊ะที่ลึกน้อยเราอาจจะต้องดูเป็นไซส์ 24 27 เพราะอย่างที่บอกเราต้องดูให้ครบทั้งจอในพื้นที่ที่ของเรา
อืม ครับ
แต่ถ้าเราโต๊ะที่มีขนาดที่ลึกขึ้นใหญ่ขึ้นอาจจะขยับมา 27 32 หรือถ้าบางคนต้องการทำงานที่แบบ productivity เยอะๆอาจจะพิจารณา 34 กับ 49 ที่ใช้พื้นที่เยอะกว่าก็เป็นได้
ก็ตามพื้นที่ตามการใช้งาน
ใช่
โอเค ยังมีอีกครับผมจอโค้งต้องใช้วัสดุประเภทไหน ถึงจะมีประสิทธิภาพที่สุด
ต้องเรียนอย่างนี้ครับการที่เป็นจอโค้งได้หนึ่งว่าคุณสมบัติมันคือต้องยืดหยุ่นหรือว่าบิดงอได้ถูกไหมครับปัจจุบันเนี่ย
ครับ
panel ที่ทำลักษณะนี้ได้เนี่ยมี2อัน
ครับ
คือ VA กับ OLED
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นเลยเป็นที่มาว่าทำไมพอพูดถึงจอโค้งส่วนใหญ่ถึงจะมีแต่ VA เหตุผลหนึ่งเป็นเพราะอย่างนี้เพราะ
ครับ
IPS เขาทำไม่ได้
อ๋อ โอเค
ตอนนี้ OLED เริ่มมีราคาที่ดีขึ้นสังเกตว่ามือถือเริ่มพับได้
ใช่ครับใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยจอ OLED เนี่ยก็เลยขนาดที่เป็นขนาดใหญ่ 3449 เราเลยทำลักษณะมีโค้งหนึ่งเพื่อ ให้ลูกค้าเวลาใช้งานเนี่ยรู้สึกเมื่อยล้าน้อยลง
อ๋อโอเค
ประมาณนี้
ครับได้อีกคำถามสุดท้ายพี่ แนะนำจอสำหรับเล่นเกมและทำงาน แบบไล่ราคาให้หน่อย
แบบไล่ราคาใช่ไหมครับ
ใช่
ถ้าพูดถึงการเล่นเกมคนแรกอาจจะนึกถึง VA ก่อนเพราะ VA ข้อดีเขาคืออะไรหนึ่ง refresh rate เขาทำได้ดี
ครับ
contrast เขาสูง
อ่า
แต่ถ้าในระดับราคาเท่ากัน IPS เขา refresh rate เขาจะน้อยกว่า
ครับ
มันเลยเป็นที่มาว่าทำไมพอจอเกมที่เป็น IPS ที่ refresh rate เท่ากับ VA นะราคามันถึงสูงกว่าเพราะสเปคเขาต้องสูงขึ้นมา
ครับ
เพราะฉะนั้น IPS ก็จะได้เรื่องของความสดใสหน้าจอถ้ากำลังงบถึงอัปเกรดไป IPS แต่ถ้า เงินไม่ใช่ปัญหา ยังไง OLED คือที่สุดของวันนี้แล้ว
<laughs> คือถ้าคุณมีตังค์อยู่แล้วอ่ะไป
ใช่
OLED เลยยังไงก็สุด
ไป OLED ยังไงก็สุดจบจบทุกอย่าง
<laughs> จบแน่นอน
หนึ่งได้อะไรสีสันเป็นธรรมชาติ สีสันสดใส แถมตอนนี้เรามีประกันเรื่อง มีระบบระบายความร้อนช่วยลดปัญหาการ burn-in ให้อุ่นใจมากขึ้นด้วย
ครับ
ดังนั้นเนี่ยซื้อเลยครับ OLED
ถ้างั้นอย่างที่พี่เขาบอกถ้ามีตังค์จบที่ OLED นะฮะ OLED จบทุกอย่างแน่นอนมีไว้อุ่นใจที่สุดนะครับขอบคุณมากๆนะครับพี่ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราต้องไปเอาของใช่ป่ะก่อนกลับที่ตอนต้นคลิปเราทำไว้ที่แบบกระเป๋าอะเลือกไปเอากระเป๋าเดี๋ยวเราไปเอากันนะไป กิ๊บเก๋กิ๊บเก๋สวยงาม ขอบคุณครับนี่ครับผมเป็นไงกระเป๋าที่ทำไว้ตั้งแต่ตอนต้นสวยปะสวยมากเลยนะครับแต่ว่ายังไม่หมดนะยังมีอีกอย่างหนึ่งคือที่เขาแจก USB หรือแฟลชไดรฟ์อะผมอยากได้ว่าจะทำเอาอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวแป๊บนึงจะถามน้องพัดก่อนว่ายังมีอยู่เฮ้ยตัวแฟลชไดรฟ์ยังได้อยู่ปะ
ตัวแฟลชไดรฟ์ยังได้อยู่
ยังสแกนได้อยู่ยังแชร์ได้อยู่ไหมเอาหมด อ่ะนี่มันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวไปเล่นกิจกรรมเอาเลยมันเป็นตัวใหม่ด้วยนะ64 จิกนะครับจากของ Samsung เลยนะครับของดีของดีเดี๋ยวต้องไปทำเอาอ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กันแค่นี้แล้วกันนะครับผมอย่าลืมนะครับผมใครที่ถูกอกถูกใจนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และที่สำคัญครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราด้วยครับ Gaming Gear Thailand จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากเรานะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม bye bye